กลยุทธ์ Cannibalization กินพวกเดียวกัน 7-Eleven ทำไมต้องเปิดสาขาใกล้กัน หลายคนสงสัยว่าทำไม 7-Eleven ถึงเปิดสาขาใกล้ๆกัน ในรัศมีไม่กี่สิบเมตร ยี่สิบ เมตร กลยุทธ์แบบนี้เรียกว่ากินพวกเดียวกัน ในทางธุรกิจหมายถึงกิจการหรือบริษัทเดียวกันแย่งลูกค้ากันเอง สาเหตุการเปิดสาขาใกล้กันของ 7-Eleven เพราะต้องการให้บริการที่รวดเร็ว รองรับความเจริญและจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เราเห็น 7-Eleven สาขาใหม่ๆเปิดอยู่ใกล้ๆกัน หรือบางที่ติดกัน หากวิเคราะห์ลึกๆแล้ว 7-Eleven ต้องการยึดทำเลที่มีศักยภาพตรงนั้นเอาไว้ ก่อนที่จะมีคู่แข่งมาแย่งไป กลยุทธ์การกินพวกเดียวกันแบบนี้ ธุรกิจศูนย์การค้าก็ใช้กัน เช่น สยามพิวัตรยึดพื้นที่ทำเลทอง ย่านสยาม สร้างสามศูนย์การค้าติดกัน คือ สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามพารากอน แม้จะแย่งลูกค้ากันเอง ก็ดีกว่าปล่อยให้คู่แข่งมาแย่งไป กลับมาดูกลยุทธ์การเปิดสาขาใกล้กันของ 7-Eleven ซี พี โอ จะให้สิทธิ์ผู้ซื้อแฟรนไชส์หรือ store partner เจ้าเดิมพิจารณาความพร้อมในการขยายสาขาใหม่ๆใกล้ๆกันก่อน ถ้าพร้อมก็สามารถใช้สิทธิ์บริหารร้านสาขาใหม่ได้เลย ถ้าไม่พร้อมบริษัทจะเปิดร้านรอไว้ เพื่อให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์เจ้าเดิมมารับโอนไปในอนาคตเมื่อพร้อม ในระหว่างนั้น บริษัทจะรับประกันรายได้ให้กับสาขาเดิมด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปิดสาขาใกล้กันของ 7-Eleven อย่างไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันหน่อยนะคะ